สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่องเชฟทิปคนเดิมสำหรับ EP นี้มาแล้วนะครับ เลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับหมาน้อยคอยรักนะครับอ่างอาสมฤาษีเณร กุมารเพชรกล้าเด็กชายนำโชค อาจารย์บุญรอด อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์พีแล้วก็แนวทางตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เพื่อเป็นแรงใจฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับ เริ่มกันที่เพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ เพชรกล้าเด็กชายนำโชคงวดที่แล้วหลุดไปนะครับ มาดูว่างวดนี้จะกลับมาปังได้หรือเปล่านะครับสำหรับเลขปิงปองเสี่ยงทายงวดนี้ 9 กับ 2 นะครับ 9 กับ 2 เลขขึ้นกระดานนะครับ ก็ 6292 37 6595 ตัวกัน 02 และ 24 นะครับ แนวทางจากเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ เพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคนะครับ มาต่อกันที่แอดหนุ่มเหนือนะครับแอดหนุ่มเหนืองวดนี้เม็ดเดียว 462 นะครับ ตัวเด่นนะเม็ดเดียว 462 นะครับ ตัว 2 ตัวนะครับมี 62 64 50 นะครับ ส่วนในชุดใบเต็มนะครับ ใบเต็มมีสายวิ่งออกกำลังกายนี่ก็ 5 กับ 6 นะครับ ฟันเม็ดเดียว 62 นะครับ มี 50 54 56 60 62 64 ชุด 3 ตัว 450 462 064 นะครับ ก็เน้นๆให้นะครับ เน้นๆให้มา 462 62 64 แล้วก็ 50 นะครับ ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะจับชุดเองนี่ก็มีเลขวินนะครับ 50246 นะครับ แนวทางจากแอดหนุ่มเหนือนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับที่ก็ถือว่าหลายๆงวดนี้ก็เข้าตรงเข้าแม่นอยู่นะครับ ถือว่าเข้าตรงเข้าแม่นอยู่นะครับเอาละครับ ไปต่อกันที่อาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ อาจารย์โกยบ้านไร่หลังจากที่เข้ามา 4 งวด 5 งวดติดนะครับ 4 งวด 5 งวดติดนะครับ งวดล่าสุดหลุดไปนะครับสำหรับ 1 ธันวาคมนะครับ เอาละครับ มาตามกันงวดนี้จะกลับมาให้โชคได้หรือเปล่าสำหรับอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับ ไปดูที่ชุดบนกันก่อนนะครับ ชุดบนให้ตัวเด่น 6 กับ 3 นะครับ มี 6 4 6 7 นะครับ มี 6 1 6 4 6 7 มี 2 0 3 1 3 4 3 7 9 0 ชุด 3 ตัวนะครับ 1 6 7 3 6 7 5 6 7 6 6 7 8 6 7 นะครับ แนวทางวงกลมให้ที่ 6 1 6 4 6 7 แล้วก็ 31 นะครับ อันนี้เป็นชุดบนนะครับของอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับนะใครที่ตามแนวทางอยู่นะครับนำไปพิจารณาต่อนะครับ มาดูกันที่ชุด2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างวันนี้เด่น1กับ7มี 5 1 6 1 8 1 9 1 มี 3 7 5 7 6 7 9 7นะครับแล้วก็ ตัวเลขในวงกลมนะครับมี 5 1 6 1 8 1 แล้วก็ 6 7 นะครับ อันนี้สำหรับท่านที่งบน้อยนะครับอาจจะอยากตัดทอน ก็จะเหลือ 5 1 6 1 8 1 แล้วก็ 6 7 สำหรับชุด2ตัวล่างนะครับฝากเอาไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับอาจารย์โกยบ้านไร่นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันให้มาเป็นแนวทางนะครับ เอาละครับมาต่อกันที่แนวทางที่หลายๆท่านรอคอยกันอยู่นะครับ แนวทางจาก หมาน้อยคอยรักนะครับ2งวดหลังไม่พลาดนะครับ งวดล่าสุดเกือบจะมา3ตัวนะให้125มานะครับพลาดแต้มเดียว นะครับแต่ยังเข้า2ตัวบนนะครับสำหรับชุด225นะครับก็สอบผ่านนะครับส่วนล่างนี้ให้2มาแต่ว่าเสียดายที่22ไม่มานะครับอ่ะมาดูกันนะครับ16ธันวาคมก็ให้มาแล้วปล่อยมาแล้วสำหรับแนวทาง จากแอดหมาน้อยคอยรักใจมักกระจัดไปโลดนะครับ อันนี้เป็นใบเต็มนะครับมีทั้งบนทั้งล่าง เดี๋ยวเราไป ซูมตัวเลขใกล้ๆกันนะครับ ดูชัดๆกันสำหรับ3ตัวบน ชุดเด่น4 8 6 4 8 7ชุดรอง4 9 6 4 9 7นะครับ เน้นๆก็487นะครับนะเน้นๆเม็ดเดียวนี้487นะครับ ก็ตัวรอง486 487นะครับแล้วก็มี496 497นะครับ ฝากเอาไว้นะครับอีกหนึ่งแนวทางหมาน้อยคอยรักนะครับ มาต่อกันที่ชุด2ตัวบนนะครับ2ตัวบนเน้นให้มา2คู่นะครับ9697ตัวรอง8687นะครับเน้นๆ96และ97นะครับ เน้นๆ96และ97นะครับก็ ถือว่ามา น่าจะตรงใจหลายท่านอยู่นะหลัก9นะครับวันนี้ นะครับน่าจะตรงใจอยู่นะครับ96 97ส่วนเม็ดเดียวงบน้อยขออภัยยังไม่ถึงเม็ดเดียวงบน้อยมาถึง2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่าง4คู่นะครับเน้น97 98นะครับแล้วก็ตัวรอง07แล้วก็08นะครับ2คู่ถ้ามีงบก็97 98นะครับตัวเน้นตัวรอง07 08สำหรับ2ตัวล่างส่วนถ้าใครงบน้อยนะครับล่างเม็ดเดียว97นะครับ ล่างเม็ดเดียว97นะครับก็ฝากเอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับแอดหมาน้อยคอยรักจาก นะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะครับ
Shoo-da-dum-bum-ba-da-day. Shoo-da-dum-bum-ba-da. Shoo-da-dum-bum-ba-da-do-ba-da-ba. Ba-da-day-day. Ba-da-ba. Shoo-ba-da-da-day-day. Shoo-ba-ba-ba-da-da-um-da. Do-da-bum-ba. Shoo.